เออ โหโห เสียงเพลงน่ากลัวชิบหาย สวัสดีครับ เราอยู่กับ Very Hard นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Five Nights at Freddy's นะครับผมนะ ผมจะมาลองเล่นดู มันเป็นไอ้พวกหุ่นยนต์ อันนี้หมีใช่ปะ <laughs> หมีน่ากลัวจังวะ โอ้ย โอเค โอเค เริ่มเกมก่อนเลยวะ อืม เออ ใครโทรมา โอ้ กระต่าย เป็นไก่หรือเปล่าวะ วะ อันนี้หมี ไม่ก็ โอ้ย ไม่ต้อง ทำยังไงวะ อันนี้เปิดไฟ อันนี้ปิดประตู อันนี้เปิดไฟ ปิดประตู เหมือนกันเลย โอเค โอ้ ม่านอะไรอะ ไอ้กระต่าย กระต่าย โอ้โห แต่ละตัว น่ากลัว <laughs> โอ้โห มีปาร์ตี้กันด้วย โอ้ ตีหนึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่มีใครออกมานะครับ ไม่มีใครออกมา ก็ตายถือพับเค้กด้วย สำรวจห้องดีกว่า โอ้โห ห้องนี้อะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นห้องมัสคอตนะครับผม เออ ก็ไม่มีอะไร โอ้ หมี อืม อ้าว ทำไมเปิดไม่ได้อะ โอ้ หลอนนะเนี่ย อืม เหมือนจะไม่มีอะไรทำ เฮ้ย ชิบหายละก็ตายอยู่นะ โอ้โห ตัวหุ่นขยับได้ อะไรวะเนี่ย ชิบหายละ ร้อนร้อน โอ้ my god โอ้ ร้อนจังวะ โอ้โห ชิบหายแล้ว อุ๊ยก็ตายหายไปไหนอะ เออ เห็นแล้วก็ตาย ชิบหาย โอ้โห เอาเฮ้ยทำไมใช้การไม่ได้ แย่แล้ว ไม่มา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  โอ้ my god เฮ้ยหยุดก่อน เฮ้ย อย่ามานะ ก็ตายขอร้องละ อย่ามาทางนี้ อย่า เดี๋ยวตัวโอ้ชิบหายแล้วเป็ด เป็ดอยู่ไหนอะโอ้ my god ฟ็อกซี่มา เอา โอ้เป็ดอยู่นั่น
<laughs> No, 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 no. <laughs>
เฮ้ย กระต่ายยังหลอนอะ โอ้เป็ดอยู่นี่ ยังอยู่ปะ อยู่ไหมอ่ะ เออมันมีหูฮะ ยังยังอยู่ยังอยู่ โอเคมันไปแล้วปะ โอ้ยตกใจหมด โอ้ หกโมงเช้าแล้ว <laughs> ต่อไปคืนที่สองกันปะ คืนที่สอง